กองสลากได้ใบ้ตัวเลขมาอีกแล้วนะคะ มาวิเคราะห์แนวทางเลขเด็ด เลขจากปกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2516 ซึ่งในงวดนี้หวยออกตรงกับวันเสาร์ ซึ่งต้องขอบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เหล่าคอหวยให้ความสนใจ ในการวิเคราะห์รูปภาพ สัญลักษณ์ ที่ปรากฏบนสลากกินแบ่งรัฐบาลในแต่ละงวด โดยในงวดที่ผ่านมา งวดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม เลขท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 ได้ออก 57 ตรงกับปกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่แล้ว ที่เราได้ทำการวิเคราะห์ไว้ ที่เป็นรูปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย วันรัฐธรรมนูญ โดยวันรัฐธรรมนูญได้มีการก่อตั้งขึ้น เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2475 เลขที่เราได้ทำการวิเคราะห์ไว้คือ 475 เลขท้าย 2 ตัวคือ 47 75 และ 57 เลขได้ออกตรงๆ เลขท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 57 ทำให้คอหวยหลายคนรวยกันทั่วหน้า ถือว่าเข้าตรงแทบทุกงวด เข้าตามที่เราได้ทำการวิเคราะห์ไว้เลย ต้องขอบอกว่าในงวดนี้ห้ามพลาดนะคะ สำหรับการแปลปกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2516 ปกสลากในงวดนี้เป็นรูปส่งท้ายปีเก่า 31 ธันวาคม โดยทางกองสลากเองก็ได้ใบ้ตัวเลขมาเป็นในๆ อีกแล้วนะคะ สามารถวิเคราะห์ตัวเลขจากปกสลากได้เลย ใครวิเคราะห์ได้ ใครวิเคราะห์เป็น รับรองว่ารวยแน่นอน สำหรับวันส่งท้ายปีเก่า คือวันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม 2516 ซึ่งตรงกับวันแรมขึ้น 4 ค่ำเดือน 1 และวันต้อนรับปีใหม่ คือวันจันทร์ที่ 1 มกราคม 2517 ซึ่งตรงกับปีมะโรง หรือปีงูใหญ่ ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าเลขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ ออกตรงและออกบ่อยมาก เจ้ามือหวยอั้นเลขทุกปี เลขหาซื้อยาก ต้องรีบหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งแต่เนิ่นๆ โดยปกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ เราสามารถทำการวิเคราะห์และพิจารณาได้ คือวันส่งท้ายปีเก่า 31 ธันวาคม 2516 ในปกสลากมีกล่องของขวัญทั้งหมด 3 กล่อง มีกระต่ายหนึ่งตัว มีงูใหญ่หรือพญานาคหนึ่งตัว โดยเลขกระต่ายสีขาวสำหรับคนที่ฝันเห็นคือ 034 เลขพญานาคสีเขียวคือ 690 ทีนี้เรามาสรุปตัวเลขที่น่าซื้อจากปกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2516 สำหรับเลขท้าย 2 ตัว คือ 01 66 67 34 และ 90 ในส่วนของเลขท้าย 3 ตัว คือ 031 167 566 034 และ 690 สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ ทีนี้เรามาดูสถิติหวยออกย้อนหลังรางวัลที่ 1 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัว สำหรับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมของทุกปี ย้อนหลังไปทั้งหมด 10 งวด จะมีเลขไหนที่ออกบ่อยสุด เลขไหนที่น่าลุ้นเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้กันบ้าง และสำหรับสถิติหวยออกย้อนหลังงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมของทุกปี ย้อนหลังไปทั้งหมด 10 งวด พร้อมหลักการวิเคราะห์ มีรายละเอียดดังนี้ ในปี 2515 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 196 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว คือ 58 ปี 2514 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 068 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว คือ 36 ปี 2513 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 628 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว คือ 19 ปี 2512 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 541 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว คือ 81 ปี 2561 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 867 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว คือ 02 ปี 2560 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 234 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว คือ 98 ปี 2559 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 712 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว คือ 46 ปี 2558 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 217 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว คือ 02 ปี 2557 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 704 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว คือ 57 และปี 2556 เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 คือ 072 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว คือ 88 สรุปสำหรับสถิติหวยออกเลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 ทั้งหมด 10 งวดย้อนหลัง เลขหลักร้อยที่ออกบ่อยที่สุดคือเลข 7 เลขหลัก 10 ที่ออกบ่อยที่สุดคือเลข 1 และเลขหลักหน่วยที่ออกบ่อยที่สุดคือเลข 2 เมื่อนำชุดตัวเลขมารวมกัน สถิติหวยที่ออกบ่อยที่สุดในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม สำหรับเลข 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 คือ 712 เลขที่น่าเสี่ยงโชคในงวดที่กำลังจะถึงนี้ คือ 712 127 และ 217 และในส่วนของสถิติหวยออก รางวัลเลขท้าย 2 ตัวทั้งหมด 10 งวดย้อนหลัง เลขหลัก 10 ที่ออกบ่อยที่สุดคือเลข 0 และเลขหลักหน่วยที่ออกบ่อยที่สุดคือเลข 8 เมื่อนำชุดตัวเลขมารวมกัน สถิติหวยที่ออกบ่อยที่สุดในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม สำหรับรางวัลเลขท้าย 2 ตัว เลขที่น่าเสี่ยงโชคในงวดนี้ คือ 08 และ 80 และต้องขอบอกอีกนิดหนึ่งนะคะ ว่าสถิติหวยออกในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม มีออกเลขซ้ำถึง 2 รอบติด นั่นก็คือ 02 ให้ซื้อ 02 และ 20 เพื่อกันความเสี่ยงไว้ด้วยนะคะ สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ ในส่วนของคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่ค่อยมีโชคมีลาภ ลองทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตัวเอง ตามบทสวดต่อไปนี้ได้เลย คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ตั้งนะโมสามจบ Saha hoyaṃ, ehi, aggajāya, aggajāhi, sahahito, ehi mama, puññasaccaṃ, cakkhuviññāṇaṃ, sati lokavidū, satthā devamanussānaṃ, u aggaha, nimittaṃ. Saha hoyaṃ, ehi, aggajāya, aggajāhi, sahahito, ehi mama, puññasaccaṃ, cakkhuviññāṇaṃ, sati lokavidū, satthā devamanussānaṃ, u aggaha, nimittaṃ.
สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสสานัง อุอะคะหะ นิมิตตัง ขอให้สวดภาวนา 108 จบได้ยิ่งดี ขอให้สมหวังทุกประการ รวยโชครวยลาภ ถูกหวยตลอดทุกคนนะคะ ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ